สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ ลุงช่างก็ ไถนา ไว้นะคะ เพื่อจะไปเอาก้ามาดำแล้วนะคะ ฤดูการดำนาแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงช่างไถหูดไว้นะคะ ไถหูดไว้แล้วก็ ถึงวันก็ ถึงวันก็ปั่นนะคะ แล้วก็ดำเลย โอ้ยุง ยุง วิวทางนี้อ้าว จะหมดแบตแล้วเดี๋ยวได้ไปเอามาแบตแบตก่อนแบตเตอรี่ก่อนมา ไม่เดี๋ยวปั่นอีก ต้องปั่นอีกรอบหนึ่งอันนี้เพื่อลุงไถไว้เฉยๆไถไถ เขาเรียกว่าไถป้าอันนี้ดิน เดี๋ยวปั่นอีกรอบนึง อันนี้ลุงไถไว้เฉยๆแล้วก็ถึงวันแล้วก็มาปั่นอีก มืดมาแล้วมืดมาอีกแล้ว ดูไถหลายวันนะคะนี่ จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะคะมีหก มีอยู่หกที่ ก็มีอยู่หก ที่ลุงไถไว้มามาดูนะคะเดี๋ยว เอฟ ซี ย่าจะพา เอฟ ซี มาเลาะดูนะคะที่เราจะได้ดำนากันนะคะวันลุงบอกว่าวันจันทร์ วันจันทร์ใช่ไหม ดำวันจันทร์บ่หรือดำวันอังคาร ไปจ้างเขาถอนกล้า จ้างเขาถอนกล้ามาแล้วก็ดำโอ้แต่ว่า ให้นี่มันคือเลิกแถบนี้ นี่ แต่ว่าไร่ตรงนี้นะคะพอดีดำเลยเป็นขี้ตมพอดีเลย แต่ว่าให้นี่เนี่ยคือสิ ดำไม่ได้นะคะคงเป็นหนองแล้วตรงนี้นะคะเป็นหนองสระ เป็นหนองสระแล้ว แต่ว่าตรงนี้นะพอดีดำเลยนี่ดำพอดีแปะแปะ แปะแปะกับน้ำ แต่อันนี้ก็ดำได้อยู่แต่ว่ามันลึกเนาะต้องเอาน้ำออก ต้องเอาเอาน้ำออกอีก เอาน้ำออก เริ่มการจะดำนาแล้วนะคะลุงช่างไถนาให้แล้วนะคะสวเราก็จะไปเอาก้า นะคะที่นิตยาบอกว่า ชาวบ้านเขาเหลือเขาดำแล้ว ก็จะได้ไปถอนกล้าแล้ว คงจะได้ดำพรุ่งดำ โอ้เดี๋ยวค่อยจะลงไปเอาผักกะเพราผัดกับ ผักกะเพรามาผัด ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่านะคะ อยู่กับช่องนะคะ ห้านาทีขึ้นด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ